สรุปหนังสือคิดให้ใหญ่คิดให้สำเร็จ ผู้เขียนจอห์นซีแม็กเวลล์ หนังสือคิดให้ใหญ่คิดให้สำเร็จ คือผลงานที่มุ่งเน้นการพัฒนาความคิด ให้สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิต โดยเนื้อหาหลักของหนังสือเน้นที่การฝึกฝน วิธีคิด ในแบบของผู้ที่ประสบความสำเร็จ และชี้ให้เห็นว่า ความคิดคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเรา ผู้เขียนเสนอว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค หรือความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากวิธีคิดที่ถูกต้องและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง คนที่ประสบความสำเร็จ จึงไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด หรือมีโอกาสดีที่สุด แต่คือคนที่ฝึกคิดให้ถูกทาง และนำความคิดนั้นไปลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ความคิดมีพลังในการกำหนดชีวิต ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว วิธีที่เราคิดมีผลต่อพฤติกรรม การตัดสินใจ และผลลัพธ์ในชีวิต การเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นที่การเปลี่ยนวิธีคิด หากเราคิดในแง่ลบ เราจะเห็นอุปสรรค หากเราคิดในแง่บวก เราจะเห็นโอกาส ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ ผู้เขียนแนะนำให้เราฝึกคิดอย่างมีโครงสร้าง โดยเริ่มจากการตั้งคำถามที่ดี เช่น ฉันจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไร หรือมีอะไรที่ฉันยังไม่เห็น การตั้งคำถามช่วยให้เราเปิดมุมมองใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับวิธีคิดเดิม คิดเชิงบวกเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ ความคิดเชิงบวกไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกโฟกัสไปที่สิ่งที่สามารถทำได้ และสิ่งที่เป็นไปได้ แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา คนที่ประสบความสำเร็จมองทุกอุปสรรคว่าเป็นบทเรียน และมองความผิดพลาดว่าเป็นโอกาสในการเติบโต คิดเชิงสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องมาจากพรสวรรค์ แต่สามารถฝึกได้ผ่านการตั้งคำถาม การเปิดใจรับฟัง และการกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ผู้เขียนแนะนำให้เราอย่าจำกัดความคิดตัวเอง ด้วยคำว่าทำไม่ได้ แต่ให้ลองถามว่าจะทำอย่างไรให้ทำได้ คิดเชิงกลยุทธ์เพื่อวางแผนชีวิต การคิดเชิงกลยุทธ์คือการมองภาพใหญ่ และวางแผนระยะยาว โดยไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกพัดพาไปตามสถานการณ์ การวางแผนชีวิตไม่จำเป็นต้องละเอียดจนเกินไป แต่ควรมีทิศทางที่ชัดเจน เพื่อให้เรารู้ว่าจะไปทางไหน และเลือกโอกาสได้ถูก คิดถึงอนาคตอยู่เสมอ คนที่ประสบความสำเร็จมักไม่ยึดติดกับปัจจุบันหรืออดีต แต่จะคิดถึงอนาคตอยู่เสมอ พวกเขาวางเป้าหมาย และทำทุกอย่างในวันนี้ ให้สอดคล้องกับภาพที่อยากเห็นในอนาคต การคิดถึงอนาคตไม่ใช่การฝันลมๆแล้งๆ แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ คิดเพื่อพัฒนาและเติบโต ทุกความคิดควรนำไปสู่การเติบโต ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ ความสัมพันธ์ หรือจิตใจ ผู้เขียนเน้นว่า การหยุดคิดคือการหยุดเติบโต ดังนั้นเราควรฝึกตั้งเป้าหมายใหม่ๆอยู่เสมอ และใช้ความคิดเพื่อหาทางไปให้ถึงเป้าหมายเหล่านั้น คิดเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หนึ่งในความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จคือ ฉันจะช่วยให้คนอื่นดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราคิดถึงประโยชน์ของผู้อื่น ชีวิตเราก็จะมีพลังมากขึ้น การช่วยเหลือคนอื่นไม่เพียงทำให้เรามีคุณค่า แต่ยังทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองด้วย ฝึกคิดทุกวัน ความคิดที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่เกิดจากการฝึกฝนเหมือนกล้ามเนื้อ ผู้เขียนแนะนำให้เราฝึกคิดทุกวัน เช่นการเขียนบันทึก การสะท้อนสิ่งที่เรียนรู้ หรือการคิดถึงวิธีปรับปรุงชีวิตเล็กๆน้อยๆ การฝึกคิดทุกวันจะทำให้เรามีความตื่นตัว และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเสมอ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดดี สภาพแวดล้อมมีผลต่อความคิดของเราอย่างมาก ถ้าเราอยู่กับคนที่คิดลบ พลังงานลบก็จะครอบงำเรา แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่คิดบวก มีเป้าหมาย และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เราก็จะได้รับแรงบันดาลใจ และฝึกคิดในแบบเดียวกันได้ ความคิดกำหนดตัวตน สุดท้ายผู้เขียนเน้นว่า ความคิดคือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะเป็นใคร หากเราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราต้องคิดอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ เริ่มจากคิดว่าเราทำได้ มองเห็นโอกาสแม้ในวิกฤต และไม่หยุดคิดเพื่อพัฒนาตนเอง บทสรุป หนังสือเล่มนี้สอนเราว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค หรือทักษะเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการฝึกคิดอย่างมีคุณภาพ ความคิดเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของชีวิต หากเราคิดอย่างมีเป้าหมาย มีกลยุทธ์ และมีความตั้งใจที่จะเติบโต ชีวิตของเราจะค่อยๆ ขยับไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง จอห์น ซี แม็กเวลล์เชื่อว่า ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ หากเรารู้จักฝึกความคิด และใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่เราต้องการ เพราะความคิดที่ยิ่งใหญ่จะนำไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่เสมอ หากคุณกำลังรู้สึกว่าติดอยู่ในที่เดิม ไม่แน่ใจว่าจะก้าวไปทางไหน หนังสือเล่มนี้คือเข็มทิศทางความคิดที่จะพาคุณไปสู่จุดที่คุณอยากไป เริ่มต้นจากเปลี่ยนความคิด แล้วชีวิตจะเปลี่ยนตาม